หลับตาเบาๆเนาะเมื่อได้ยินเสียงระฆังนี้เราสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ วันนี้ตั้งใจเนาะให้บำเพ็ญจิตภาวนา บูชาเป็นพุทธคุณเนื่องในวัน ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ทำตามที่พระองค์ สอน ในเรื่องของอธิจิตสิกขา การฝึกฝนอบรมจิตใจอย่างยิ่ง เมื่อจิตท่าน เป็นสมาธิตั้งมั่นดีแล้วเนาะก็ขอให้ตั้งใจให้บุญกุศลนี้เป็นเหตุปัจจัยแห่งความสุขของท่านของพ่อแม่ ของปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพ้องพี่น้องทั้งหลาย ขอให้ทุกท่าน ได้มีความสุขกายสบายใจเพราะเหตุแห่งบุญกุศลที่เราทำนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดไม่ว่าจะเป็นมุมใด ให้บุญกุศลนี้ถึงเจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ที่ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตาย ขอให้บุญกุศลนี้ ในส่วนอาตมาอยากจะตั้งใจให้ถึง แม่ตุ๊จิตวดีที่ล่วงลับไป อยากให้แม่ได้เห็นว่า สิ่งที่โยมแม่ปลูกฝังมา ได้สำเร็จผลเป็นประโยชน์ แก่คนจำนวนมาก พ่อแม่ ปู่ย่าตายายท่านใดที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วก็ขอให้ท่าน เป็นสุขในสัมปรายภพด้วยเหตุแห่งบุญนี้ พ่อแม่ท่านใดเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขอให้หายอาการดีขึ้นโดยไว ท่านใดที่เฝ้าพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้ มีกำลังใจในการทำหน้าที่ลูกกตัญญูต่อไป สัตว์ทั้งหลายที่รับทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์สัตว์ทั้งหลายที่มีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอเชิญทั้งหลายตั้งใจ กล่าวคำแผ่เมตตาตามอาตมา ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน อีกคนเคยร่วมงานการทั้งหลาย ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศล ผลนี้เถิด เมื่อท่านได้ยินเสียงระฆังก็ขอให้ ลืมตาขึ้นพร้อมๆกันนะเชิญพร